ワンピースバウンティーラッシュ。
โอเคครับผมมาอยู่ตัวละครนามิบุกถล่มกันบ้างนะผมกับด่านอาราบัสตาตอนกลางคืนนะฮะสไตล์การเล่นของนามินะผมก็บอกเลยว่าต้องอยู่แถว 2 เท่านั้นเลยนะผมไปแถวแรกเนี่ยไม่ไหวนะฮะเนื่องจากว่าตัวละครเนี่ยค่อนข้างบางนะผมแล้วก็การตีปกติเนี่ยค่อนข้างช้านะผมเพราะฉะนั้นต้องพึ่ง skill แบบนี้เลยนะผมยิ่งช็อตเยอะเท่าไหร่ยิ่งได้ stat attack มากเท่านั้นนะผมวนไป 3 รอบเลย stat attack น่าจะเต็มนะผม Thunder Lance Tempo โอ้โหทีเดียวแชงหายไปเลยไคโดเกือบแตกนะผมขอถอยมาตั้งหลักก่อนนะผมหาจุดยืนแล้วก็จะได้ปล่อยซุสไปนี่ไงยิงไปแล้วผมไปแล้วช็อตไคโดอีกสักรอบหนึ่งหายไปเลยโอ้ยติดอะไรวะเนี่ยติดคบเพลิงแล้วผมโอ้โหชุดซุสมันติดคบเพลิงเฉยเลยโอ้ยนี่กะมันบุกมาถึงนี่เลยว่ะอย่าเพิ่งมาเอาเคาน์เตอร์แบบนี้ผมก็หวดเลยครับผมนี่ไงหวดธรรมดาก็ตาย damage เราค่อนข้างแรงนะผมเพราะว่าเก็บ stack มาเยอะแล้วนะฮะเดี๋ยวนะตรงนู้นนะผมเหมือนจะมีประเด็นอยู่หน้าบ้านเขานะฮะเราดึงได้4ธงเลยนะผมหามุมยิงไปหาหนวดขาวได้เก็บ stack อีกสักรอบนี่ช็อตไปเลยครับ2ทีแล้วตอนซุดหายอีกทีนึงนะผมเท่ากับ3ทีนะฮะตอนซุดหายเนี่ยมันจะทำ damage ก่อนมันหายไปนะผมเฮ้ยหนวดขาวใจเย็นอย่าดึงยิงเลย Thunder Lance Tempo เข้าไปเต็มๆโอ้โหหายไปเลย damage เราสุดจัดวนหน้าบ้านนะฮะวน1ทีวน2ทีวน ได้แค่2ทีนะผมแต่ไม่รู้ว่ามันเข้าบ้างไหมนะฮะเพราะมันเป็นนิกานะผมมันทำช็อตไม่ได้นะฮะข้อเสียเลยของนามินะผมคือตีกับตัวละครที่แบบกันช็อตเนี่ยเราเสียเปรียบมากๆเลยนะผมเราถอยออกมาก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเล่นแบบหลังจัดๆเลยนะฮะเราจะไม่ไปอยู่หน้าเด็ดขาดนะผมมันมีคนฉีกมาจะโยกมาธง2บ้านเราหรือเปล่ารอเลยฮะเราเตรียมซุสรอเลยอ้าวไคโดติดสถานะได้อย่างนี้ก็ชอบเลยโยกหลบอ้าวหลอกเอาหลอกวนกลับไปหานี่ไงช็อตแค่นั้นก็เพียงพอแล้วก็ Thunder Lance Tempo อีกสักที ยังไม่ตายเคาะเลยแล้วกันนี่ไง 4,500 นะผมเคาะเดียวตายครับผมไคโดโดน combo เดียวหายไปเลยแต่ว่านิกาเนี่ยเขาดึงธงเราขัดอะไรเขาไม่ได้นะปล่อยซุสไป เจอของจริงเข้าไปโดนเขาโยนสายฟ้าอัดคืนนะผมโอ้โหนิกามาใจเย็นดิเพื่อนโอเคเขาเคาน์เตอร์นะโหแต่ติด boost ด้วยถอยไกลๆนะฮะถอยไกลๆเอ้ยมี buff ด้วยว่ะเล่นได้เล่นได้เอาดึงธงอะเคาะเคาะอุ้ยเคาะเคาะแรงนะเนี่ยเคาะแรงนะเนี่ยเราติด boost ด้วยนะผมมีทั้ง buff มีทั้ง boost มันต้องไหว แรงจัดเลยโรเจอร์นะผมเก็บงานให้ก็ขอบคุณมากเลยฮะไปแล้วผมซุสลุยจัดการพ่อใหญ่ วนเข้าไปวนเข้าไปอีกไม่ให้ดึงธงหรอกแล้วรีบไปครับธงกลางเดี๋ยวมุมกล้องพังยิง Thunder Lance Tempo เขา dodge ได้หมดเลยวะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะมันจะช่ำเกินไปหรือเปล่าแต่ละคนมันจะ dodge แม่นเกินหรือเปล่าต้องจัดการเร็วฮุกกิวก่อนฮะ ขอช็อตหน่อยละกันวนกลับมาโอ้โห โดนนิกาตบกระเด็นไปก่อนนะครับผมรอแค่กันเท่านั้นนะผมเร็วคุกิวมันโดดมาหลบออกมาแป๊บนึงเอาพายุมานะเพื่อนพายุมาจะเอาเหรอจะเอาจริงเหรอนี่ไงทุบเลยแล้วกันก็จบไปที่ร้อยผมสำหรับเกมแรกนะฮะ
名実ともに俺たちは世界一の海賊団だ。
มาอยู่เกมที่2กันบ้างนะผมกับด่านเรือซันนี่นะครับผมเอ้ยอะไรวะน่ะตัวอะไรวะน่ะเดี๋ยวขอช็อตเก็บ stack ก่อนนะวนไปไม่เจอใครเลย โดนไม่เนี่ยสักคนไม่โดนใครเลยเพราะว่าเขาโดน damage ก่อนนะผมก็เลยไม่โดนช็อตไฟฟ้านะฮะเราเลยไม่ได้ stack อะไรเลยนะผมขอดึงธงหน้าบ้านก่อนนะฮะไม่มีคนดึงให้เลยเรามีเฮลเมโป้อยู่ทีมเราด้วยนะผมหวังว่าจะนำโชคนะผมฝั่งตรงข้ามมีนกเป็ดน้ำนะฮะแต่ตายไปแล้วโดนโซโลฆ่านะผมเดี๋ยวนะธงนู้นน่าจะเล่นได้ผมปล่อยซึบไปเลยผมขอเก็บ stack หน่อยสักคนใครก็ได้โอ้โหช็อตนิกะไม่เข้าไม่มีใครติดสถานะเลยผมโฮเบตตี้มัน buff ท่าหนึ่งอยู่นะโอ้เจอกันอยู่ในธงด้วยนะผมก็ไม่ติดสถานะอยู่ดีแต่ว่าต้องฉีดแล้วล่ะ Thunder Lance Tempo ไปก่อนเลยแล้วกันเหมือนจะไม่เข้าเลยนะผมโอ้โหธงสองบ้านเราเป็นเบตตี้ด้วยมันหมด buff หรือยังหมดแล้วแต่ skill เราไม่เหลือเนี่ยครับผมเข้าไปบวกตอนนี้ไม่น่าไหวรอก่อนฮะรอซุดก่อนเอามัน buff อีกแล้วแล้วผมจะช็อตใครครับเนี่ยช็อตเพื่อนล้มไปก่อนรอบนึงช็อตไอ้โดนดิวะมันล้มไปเลยวะ ดันล้มเฉยเลยเฮ้ย โรเจอร์มาเข้าข้างหลังเฉยโอเคเขาไม่เล่นเรานะผมเขาไปดึงธงนะฮะรอดไปโอ้โหตานี้ช็อตใครไม่ได้เลยนะผมไม่มี stack เลยแม้แต่นิดเดียวนะฮะไม่เป็นไรค่อยๆเก็บแล้วกันโรเจอร์มันดึงธงไปแล้วมันติดสายฟ้าได้นะผมรอเลยฮะรอ skill มาเลยฮะท่าสองมาเอ้าตายก่อนเวรกรรมซุสไปเลยแล้วกันมาเล่นเวตตี้โอ้โหดึงธงเสร็จพอดีไม่เป็นไรต้องโดนสักครั้งสักทีก็ยังดี โดนไปแล้วนะผมเอาเกือบแตก Thunder Lance Tempo เข้าไปเต็มๆนะผมได้มา2 stack แล้วนะผมเล่นมานาทีครึ่งนะผมเพิ่งได้2 stack นะผมเราเก็บไปก่อนเลยเพื่อนเราเลือดเต็มอยู่แล้วนะผมไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเก็บนะฮะเดี๋ยว skill หนึ่งมาเตรียมปล่อยสายฟ้าไปเลยซุสลูกพ่อไปแล้วไปป่วนแชงก็ได้นี่ไงโดนไป2จังหวะนะผมจังหวะที่โดนแล้วก็จังหวะที่ซุสหายไปมันทำ damage 2จังหวะนะผมได้มา4 stack แล้วนะฮะก็น่าจะเกือบเต็มแล้วแต่ว่าตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ดึงธงรอแล้วกันนะฮะโรเจอร์เนี่ยถ้าเขาเลือดเต็มเนี่ยเราไม่สามารถช็อตเขาได้นะผมต้องทำให้เลือดเขาต่ำกว่า 97% นะผมอย่างน้อยก็คือ1ฮิตนั่นเองนะผมหรือว่าถ้าเกิดว่าเขาอยู่ในธงเราเนี่ยเราก็ช็อตเขาไม่ได้อีกเช่นกันนะผมส่งสายฟ้าไปป่วนก่อนเลยเล็งที่แฉงก่อนฮะแฉงต้องโดนแฉงต้องโดน ตอนนี้ stat เราน่าจะเต็มแล้วนะผมเดี๋ยวเตรียมเลย Thunder เดี๋ยวแฉงจะมาบวกโอเคตายก่อนนะผมโรเจอร์ตัวนั้นครึ่งหลอดเราช็อตโดนแน่นอนฮะช็อตได้ Thunder Lance Tempo โหทุดมาพอดีก็วนเลยครับผมวนวนกลับมาวนวนอีกรอบนึงแตกเรียบร้อยครับผมอุ้ยโอ้มาหาถึงที่แล้วเคาะด้วยโหเต็ม combo นะฮะอย่างดีที่ไม่ตายนะผมอย่าเพิ่งดึงดิเพื่อนโอ้เราขัดไม่ได้ skill ไม่มีถ้าเข้าไปเคาะตอนนี้รับรองโดน stun แน่ขอปล่อยซุสไปก่อนวนกลับมาเพื่อนวนซุสกลับมากลับมากลับมาให้ทันกลับมาให้ทันโอเค แลกกันไปยังได้อยู่แล้วก็ Thunder Lance Tempo เข้าไปเต็มๆนะผมรอ cooldown skill แป๊บหนึ่งแล้วกัน แล้วก็เคาะเข้าไหมเนี่ยโอเคได้อยู่นะผมฮิตดึงโคตรแรงเลยนะฮะเมื่อกี้ติด boost ด้วยนะผมเหลือแค่ยื้อไว้ก็น่าจะเพียงพอนะฮะปล่อยซุสไปปวดหน้าบ้านต่อครับนี่ไงก็จบไปเป็นที่ร้อยครับผมสำหรับเกมที่2นะฮะ
一の海賊団だ。
โอเคครับผมมาอยู่เกมสุดท้ายนะผมกับนามินะผมในด่าน Shandora Stage นั่นเองนะฮะมาพูดกันถึงเรื่องการควบคุมซุสหน่อยละกันนะผมถ้าเล่นใน iPhone เนี่ยผมบอกเลยว่าการคุมซุสเนี่ยโคตรจะยากเลยนะผมเพราะว่าไม่สามารถปรับ FPS ได้นั่นเองนะผมเพราะว่าเป็น iPhone นะฮะแต่ว่าถ้าเครื่องไหนสามารถปรับได้ลองปรับให้เยอะๆดูนะผมยิ่ง 120 frame rate per second ได้ยิ่งดีนะฮะผมเพราะว่ามันจะสามารถที่จะควบคุมซุสได้ละเอียดกว่าเดิมนะครับผมเนี่ยช็อตไปก่อนแล้วกันนะผมเนี่ยของเราวนได้ประมาณนี้เท่านั้นเลยนะผมไม่สามารถที่จะวงแคบกว่านี้ได้แล้วนะผมถ้าเกิดว่ายิ่ง FPS เยอะๆเนี่ยวงมันยิ่งแคบได้นะผมเพราะว่ามันจะสามารถบังคับซุดได้ละเอียดกว่านี้นะฮะสำหรับพวกเรานะผมก็พยายามฝึกไปเอาละกันนะผมมันวงได้แค่สุดเท่านั้นจริงๆนะผมพยายามวงดูแล้วนะฮะมันก็หมุนได้แค่ประมาณนั้นนะครับผมน่าจะได้มากสุดประมาณ3รอบเท่านั้นเองนะผมเดี๋ยวขอช็อตลบฮาคิแชงแล้วก็นี่ไงมันไม่โดนมันเป็นอมตะนะผมอมตะไม่หายนะฮะโอเคบิ๊กมัมฉีดตายไปโอเคดึงธงคืนได้ไหมโอ้โหตายคู่เลยบิ๊กมัมอย่างสวยเลยนะฮะดึงคืนเลยฮะเดี๋ยวผมรอ support ตรงนี้โอเคเป็นนิกะเตรียมตัวช็อตเอ้ยโรเจอร์มันวิ่งแปลกๆมันวิ่งแปลกๆช็อตไปก่อนแล้วกัน Thunder Lance Tempo โอ้โหเกือบแตกมันไม่ตายเพราะมันเลือดเยอะโอเคตายอยู่ดีนะผมโดนเอสมาตกเก็บงานไปนะฮะเดี๋ยวผมเฝ้าข้างหลังเองแล้วกันนะผมบิ๊กมัมดึงธงฮะเราไม่มีสายวิ่งเลยนะผมฝั่งตรงข้ามมีโรเจอร์ถึง2ตัวเลยนะฮะเราถอยมาดีกว่านะฮะอย่าให้โดนคามุสลิเลยถ้าโดนคามุสลิเนี่ยแย่แน่ๆครับผมรอเลยฮะรอมีจังหวะเดี๋ยวปล่อย skill หนึ่งไปช็อตสักทีนี่ไงคุมไว้ก่อนอย่าให้เข้าธงอย่าให้เข้าธงวนรัวๆได้แค่นั้นนะผมรอ skill 2มา skill 2จะมาแล้วเตรียมล็อกเป้าเลยล็อกเป้าแล้วก็ Thunder Lance Tempo แล้วก็แฉงแตกแล้วก็ขอวนซุดอีกสักโอ้โหโดนเคาะหัวไอ้บ้าเอ้ยโดนขัดจังหวะคนกำลังจะเกิดโดนขัดซะได้โอเคธงกลางเพื่อนธงกลางเรายังไม่ได้เลยโอ้โหเอ๊ะจะมาโตะอย่างเยอะเลยเพื่อนเราไม่มีวิ่งเลยฝั่งตรงข้ามนี่อย่างเยอะเลยโรเจอร์น่าจะ3ตัวได้นะฮะแต่ดีที่เขาตายสลับกันเกิดนะผมไม่ได้มาพร้อมกันนะผมขอถอยมาก่อนนะฮะเล่นหลังกำแพงดีกว่าเรา skill 2เราทะลุกำแพงได้นะผมแล้วเราสามารถส่งซุดไปป่วนได้นี่ไงบนลบฮาคิแชงก็ยังดีลบฮาคิไปมันตายก่อนด้วยไงเราช็อตไข่ไม่ได้เลยโรเจอร์มาโรเจอร์มาแล้วรอตรงนี้แหละฮะเรายิงทะลุกำแพงเอานะผม skill 2มาทะลุกำแพงต้องใช้ให้เป็นประโยชน์นี่ไงยิงนัดเดียวแตกไปเลยนะผมโรเจอร์เจอสายฟ้าแสนโวลต์เข้าไปเป็นยังไงล่ะ คือมันตีแบบไม่สน def ด้วยนะผม skill นี้ค่อนข้างแรงมากๆเลยนะผมต้องกะระยะดีๆขอเก็บ stack สักหน่อยโรเจอร์โรเจอร์อะไรแล้วเฮ้ยอย่าเข้าธงอย่าเข้าธงโอ้โหมันเข้าธงไปแล้วดิขัดไม่ได้เฮ้ยเพื่อนโอ้โหหนวดขาวทำไงดีวะเนี่ยหนวดขาวน่าจะขัดไม่ได้นะผมแต่ว่าเราไปช่วยไม่ได้นะผมเหมือนมีคนมาหาโอ้มันวิ่งหน้าตั้งมาเลยดอทออกมาแต่ดอทไม่ติดขอลบ buff ไปก่อนละกันอุ้ยอุ้ยดีนะผมมันล้มไปก่อนนะฮะเอา Thunder Lance Tempo ไปกินโอ้โหทีเดียวหน้าสั่นเลยนะผมปล่อยซุสไปเลยไปแล้วผมอย่างน้อยขอไปขัดโรเจอร์สักหน่อยแล้วกันนี่ไงก่อนจบนะผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยผมสำหรับเกมสุดท้ายนะผมก็ฝากกดไลค์ให้กันนิดนึงนะผมถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่อไปก็สามารถกด subscribe ไว้ได้เลยนะผมไว้เจอกันคลิปต่อไปครับเจอกัน จง subscribe